ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั่วโลกทุกๆท่าน รายการสุดยอดภาษากับมหาปรริญญาก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้เราก็ยังอยู่กันถึงเรื่องราวของศาสนพิธีภาคปฏิบัติว่าด้วยงานอวมงคล เมื่อคราวที่แล้ว ก็ได้ขยายความไป ถึงเรื่องงานอวมงคลตั้งแต่ จำนวนพระภิกษุที่อาราธนามาทำไมต้องอาราธนาเป็นเลขคู่ ก็ให้คำตอบไปแล้ว แล้วก็เมื่ออาราธนามาแล้วเริ่มต้นพิธีตั้งแต่มีการบูชาพระรัตนตรัยมีการ อาราธนาศีลอาราธนาธรรมอาราธนาพระปริตร ต่างๆเหล่านี้ได้ขยายความไปจน สามารถที่จะนำเอาไปใช้งานได้จริงๆแล้วนะ ก็จะมาเริ่มต้นต่อ จากงานอวมงคลเมื่อคราวที่แล้วนั้นขยายความไปถึงข้อที่3ซึ่งยังไม่จบดีแต่เวลาเราหมดไปซะก่อนก็จะมาต่ออีกนิดนึง ในวันนี้เนี่ยก็จะมาต่อในหัวข้อที่3ที่ว่าด้วยเรื่องของงานอวมงคลศาสนพิธีงานอวมงคล คือหลังจากที่อาราธนาพระปริตรหรืออาราธนาธรรมคำว่าอาราธนาพระปริตรนั้นสามารถใช้ได้ทั้งงานมงคลและงานอวมงคลนะแต่ว่างานอวมงคลจะใช้ในกรณีที่ท่านใช้คำว่าสวดพระพุทธมนต์อย่างเช่นที่เราได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆก็คือสวดปปโตปมสูตรสวดพวกยถาปิเสลาอะไรประมาณนี้นะหรือสวดพวก มาติกาหรือเขาเรียกว่ากุศลาใหญ่อย่างนี้ก็จะอาราธนาเป็นพระปริตรไป คราวนี้มาพูดถึงหลังจากที่ เจ้าภาพเนี่ยอยากจะให้พระแสดงธรรม จะเป็นแสดงธรรมหน้าถ้าเรียกว่าหน้าศพหรือหน้าเมนก็ดี ก็จะมีธรรมเนียมปฏิบัติกันอย่างนี้นะ ถ้าบอกเมื่อเจ้าภาพเห็นว่าได้เวลาตามที่กำหนดแล้วก็จะจุดเทียนหน้าธรรมาสน์ คือเราจะเขาเรียกจะเห็นเทียนตั้งเอาไว้เขาเรียกว่าเป็นเทียนส่องธรรม ก็จะจุดเทียนหน้าธรรมาสน์เรียกว่าจุดเทียนบูชาธรรมหรือเทียนส่องธรรม พระผู้แสดงธรรมที่จะขึ้นสู่ธรรมาสน์โดยถือธรรมเนียมว่าการจุดเทียนหน้าธรรมาสน์เป็นการอาราธนาธรรม ดังนั้นเนี่ยบางแห่งทั้งคือไม่ต้องใช้คำอาราธนาเพราะว่าการจุดเทียนนั้นถือว่าเป็นการอาราธนา นี่ก็จะต้องจุดก่อนที่พระท่านจะขึ้นธรรมาสน์นะ แล้วมีธรรมเนียมอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ การ ฟังธรรมเนี่ย ท่านบอกว่ามีธรรมเนียมอีกอย่างหนึ่งซึ่งควรกำหนดไว้เป็นพิเศษคือเครื่องทองน้อยหน้าศพตามปกติ ก็คือเครื่องทองน้อยจะเป็นพานเล็กๆที่มีทั้ง เทียนธูปมีทั้งดอกไม้เราคงเคยเห็นที่เอาไปตั้งไว้เป็นการสักการะบูชาศพแต่ถ้าเป็นศพเจ้าใหญ่นายโตหรือคนที่มีฐานะต่างๆเขาจะนิยมใช้เครื่องทองน้อยแต่คนในพื้นบ้านต่างๆส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยนิยมใช้กัน ถ้าบอกถ้าไอ้เครื่องทองน้อยเหล่านี้ที่ตั้งบูชาศพตามปกติถ้าเจ้าภาพตั้งไว้เพื่อเคารพศพ ตั้งเครื่องทองน้อยให้ดอกไม้หันเข้าศพหันเข้าหาศพนะธูปเทียนหันออกข้างหน้า คือมันจะเป็นเหมือนพานเนี่ยจะมีดอกไม้ธูปเทียน ดังนั้นเวลา เครื่องทองน้อยถ้าตั้งบูชาศพก็จะหันดอกไม้ไปทางด้านโลงหรือด้านศพนั้นหันธูปเทียนออกมาด้านนอกถ้าเรามองเข้าไปหาศพเนี่ยก็จะเห็นธูปเทียนก่อนและดอกไม้ก็อยู่ข้างใน นี่ก็เรียกว่าเป็นการบูชาศพหรือว่าการให้เกียรติศพตามปกติของเขา คราวนี้ถ้ามีการแสดงธรรมขึ้นมาหรือการ ให้พระท่านขึ้นเทศเนี่ย ก็ให้หันธูปเทียนเข้าหาศพแล้วก็ให้ดอกไม้หันมาหาพระนะจะสลับกันนะถ้าตั้งบูชาปกติดอกไม้เข้าไปหาศพแต่ถ้ามีการแสดงธรรมให้หันดอกไม้ออกมาเพื่อเป็นการเอาดอกไม้นั้นบูชาพระแทน ถ้าบอกทั้งนี้เพื่อศพเนี่ยจะได้บูชาธรรมเทศนาด้วยก็เป็นเครื่องสัญลักษณ์เหมือนว่าไอ้เครื่องทองน้อยเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าศพนั้นได้บูชาพระธรรมเทศนาด้วยการเอาดอกไม้เนี่ยมาทางพระที่ขึ้นแสดงธรรมและจุดเมื่อพระเริ่มเทศเท่านั้นหลังจากรับศีลแล้วถ้าไม่มีศพแต่เจ้าภาพมีความประสงค์จะให้มีเทศเพื่อระลึกถึงอุปการะคุณจะจุดเครื่องทองน้อยตั้งไว้ข้างหน้าตนเองเพื่อบูชาธรรมก็ได้ ก็มีสองกรณีว่าถ้าศพมันยังอยู่ก็วางอย่างที่ว่าก็คือดอกไม้เนี่ยหันไปทางพระและเมื่อพระขึ้นเทศก็เริ่มจุดธูปเทียนที่เครื่องทองน้อยนั้น แต่ถ้าหากว่าศพเผาไปแล้วอะไรไปแล้วแต่ว่าเครื่องทองน้อยยังมีอยู่ เวลาพระท่านขึ้นเทศในการฉลองอัฐิหรืองาน ครบรอบ พิธีเกี่ยวกับงานศพเนี่ย แต่ว่าไม่มีศพเหลือแล้วนะ ท่านเจ้าภาพก็รู้สึกอยากจะเป็นการบูชาธรรมก็เอาเครื่องทองน้อยนั้นมาวางไว้ต่อหน้าตัวเองแล้วก็จุดบูชาอย่างนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ก็เป็นธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆที่มีรายละเอียดตรงนี้ให้กับท่านที่ เป็นผู้นำในด้านการทำศาสนพิธี มาดูข้อต่อไป ในข้อที่4เกี่ยวงานกวะมงคลสำหรับญาติโยมนะในส่วนนี้เป็นการขยายความเกี่ยวกับให้ญาติโยม 4เมื่อพระสงฆ์สวดหรือเทศจบเจ้าภาพพึงเก็บสิ่งของเครื่องกีดขวางออกให้หมดจัดสิ่งของที่จะถวายพระเช่นดอกไม้ธูปเทียนหรือสิ่งของอย่างอื่น นอกจากผ้าหรือใบปวารณามาวางไว้ตรงหน้าพระสงฆ์แล้วบอกญาติพี่น้องช่วยกันประเคนเสร็จแล้วคลี่ผ้าภูสาโยงนั้นถ้ามีผ้าโดยมากมักเอาใบปวารณากลัดติดกับผ้านั้นรวมกันการทอดผ้าหรือใบปวารณานี้ควรทอดขวางตัดกับผ้าภูสาโยงคือวางขวางบนผ้าภูสาโยงนั้น คือในธรรมเนียมนี้เนี่ยท่านก็บอกว่า เมื่อพระสวดจบอะไรเรียบร้อยก็จะเตรียมเครื่องไทยธรรมหรือไปวารณาหรือบางแห่งก็จะเรียกว่าเป็นซองปัจจัยเนี่ยนะก็เอาวางรวบกับผ้านั้น วางไว้ต่อหน้าพระภิกษุก็จะพากันประเคนก่อน วิธีการเนี่ยมันจะมีสองแบบหนึ่งประเคนก่อนแล้วทอดผ้าบังสุกุลทีหลัง อย่างที่สองคือทอดผ้าบังสุกุลก่อนแล้วก็ ประเคนทีหลังใช้ได้ทั้งคู่นะแล้วแต่ความนิยมของในแต่ละพื้นที่ แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะเห็นว่า ทอดผ้าก่อนแล้วประเคนหรือถวายของทีหลัง แต่นี่ท่านหมายเอาถึงการ ถวายของก่อนแล้วทอดผ้าพอถวายเสร็จสับเรียบร้อยก็จะ โยงภูสาโยงนั้น ลากออกมาเสร็จปั๊บ ก็จะเอาผ้าเรียกว่าผ้าบังสุกุล เป็นการทอดผ้าวางขวางตัดไว้อย่าทอดไปทางยาวดูไม่งามคำว่าทอดตัดหมายถึงว่าเส้นเนี่ยมันขวางมาอย่างเงี้ยแล้วก็วางตัดอย่างนี้เลยเป็นตัวกากบาทนะ เป็นเลขบวกอย่างนั้นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเห็นผ้าหรือว่าผ้าโยงภูสาโยงหรือสายโยงมันยาวไปก็วางตามแนวยาวอย่างนั้นนะก็ยังไม่ถูกธรรมเนียมต้องวางเป็นแนวตัดเลย อย่าวางทอดไปตามทางยาวดูไม่งามและควรทอดตามลำดับพระเถระเสร็จแล้วนั่งประนมมือจนกว่าพระสงฆ์จะพิจารณาผ้าบังสุกุลจนจบแต่บางแห่งนิยมทอดผ้าก่อนถวายของก็มีในราชการนิยมถวายของก่อนทอดผ้าภายหลังซึ่งยังถือปฏิบัติกันอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นประชาชนญาติโยมก็มักจะ ทอดผ้าก่อนและถวายของที่หลังแต่ถ้าเป็นทางราชการเขามักจะนิยม ถวายของก่อนและทอดผ้าก็ได้ทั้งคู่ไม่มีอะไรผิดนะ 5. ถ้าสวดพระพุทธมนต์แล้วฉันเช้าหรือฉันเพลในวันนั้น การถวายสิ่งของและการทอดผ้าบังสุกุลทำภายหลังจากฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าสวดมนต์เย็นฉันเช้าหรือเพลในวันรุ่งขึ้นและมีผ้าไตรจีวรทอดก็ควรทอดภายหลังและสวดจบในเย็นวันนั้นนะ ตัวนี้ท่านแยกเป็นสองส่วน คือความนิยมของคนในยุคก่อน ก็จะนิมนต์พระมาสวดในตอนเย็น แล้วพรุ่งนี้เช้าจะถวายเช้าหรือบางแห่งก็ นิมนต์มาฉันเพลเลย ก็แล้วแต่ความสะดวกของเจ้าภาพอันนี้สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าปัจจุบันนี้เขามักจะนิยมทำรวดเดียวจบก็คือนิมนต์พระไปตอนเช้าก็สวดสาธยายเสร็จพอฉันเพลเสร็จก็จะมีการทอดผ้าบังสุกุลถวายของจตุปัจจัยไทยธรรมให้พรกรวดน้ำแล้วก็จบกันทีเดียวภายในวันเดียว เป็นที่นิยมกันอย่างนี้แล้วแต่นี้พูดเอาหมายเอาถึง ในบางแห่งนะ ที่ยังมีพิธีกรรมนี้อยู่ก็คือนิมนต์มาตอนเย็นมาสวดกันให้เรียบร้อยแล้วตอนเช้าตอน เพลตอนสะดวกก็นิมนต์มาอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเหมือนว่าเป็นนิมนต์มาสองรอบ2 วัน แล้วก็เวลา ตอนเย็นเนี่ยถ้านิมนต์ท่านมาสวดมนต์เสร็จปุ๊บก็มักจะนิมนต์ มักให้เขาเรียกทอดผ้าตอนเย็นนั้นเลยนะไม่ได้มาทอดตอนหลังฉันนะ เพื่ออะไรก็เพื่อให้ท่านได้นุ่งห่มฉลองศรัทธาในวันรุ่งขึ้นส่วนสิ่งของและไปปรนนานั้นเก็บไว้ถวายและทอดในวันรุ่งขึ้นภายหลังจากฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วนี้พูดถึงกรณีที่นิมนต์มาทำตอนเย็นแล้วก็มาถวายเช้าหรือถวายเพลอีกวันหนึ่ง มาดูข้อที่ 6สำหรับรายการพระสวดพระพิธรรมตอนกลางคืนหรือพระเทศ พระสวดรับเทศนะก็มีพระทั้งพระสวดพระพิธรรมเนี่ยหรือพระเทศ ก็จะแยกส่วนกันแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าพระสวดรับเทศนะ ถ้าเจ้าภาพประสงค์จะอาราธนาฉันในวันรุ่งขึ้นด้วยก็ได้แต่สิ่งของและผ้าทอดพางบังสุกุลควรจัดถวายและทอดให้เสร็จสิ้นในวันนั้น หรือจะเมนจะเป็นการ เทศก็ดีจะเป็นพระสวดรับเทศต่างๆอันนี้พูดถึงเรื่องกรณีของการสวดอภิธรรม ก็คล้ายๆกัน ก็นิมนต์สวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถวายผ้าเพื่อท่านจะได้ห่มมา ฉันในวันรุ่งขึ้นอีกเป็นการฉลองศรัทธาญาติโยม มาข้อที่ 7 ในงานฌาปนกิจศพก่อนที่จะถึงเวลาทำการฌาปนกิจศพเล็กน้อยนิยมมีการทอดผ้ามหาบังสุกุล เราคงเคยเห็นถ้าใครที่ไปงานศพจะเห็นเป็นเรื่องปกติว่า เมื่อก่อนจะถึงพิธีฌาปนกิจก่อนจะถึงพิธีเผางั้นนะ ก็จะมีการทอดผ้าบังสุกุลหรือมหาบังสุกุล คราวนี้วิธีทอดผ้าบังสุกุลหรือมหาบังสุกุลนั้นน่ะ มีอีกอย่างหนึ่งท่านเรียกว่าบังสุกุลปากหีบ ในการเช่นนี้โดยมากเจ้าภาพนิยมเชิญแขกผู้ใหญ่ที่มีเกียรติขึ้นทอดและให้แขกผู้มีเกียรติสูงซึ่งจะเป็นผู้จุดเพลิงเป็นคนแรกนั้น เป็นคนทอดหลังสุด ให้แขกผู้มีเกียรติรองลงมาทอดก่อนแขกผู้ทอดผ้าบังสุกุลนี้ให้ถือว่าเป็นแขกผู้มีเกียรติ สมมติเราเชิญ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือเคารพนับถือมาร่วมในงานหรือท่านมาด้วยความเมตตา เราก็เห็นว่า เพื่อให้เป็นเกียรติในงานนี้ก็จะเชิญท่านขึ้นไปทอดผ้ามหาบังสุกุล ก็จะมีตั้งแต่แขกระดับ ว่ากันไปตามระดับชั้นนะ ผู้มีเกียรติระดับไหนก็ว่ากันไปไล่ลงไปจนกระทั่ง คนที่เป็นประธานสูงสุดที่เราอยากจะให้ท่านทอดผ้ามหาบังสุกุลก็จะเป็นคนทอดสุดท้ายแล้วก็จะได้ วางเพลิงหรือว่าเป็นการเผาเป็นคนเริ่มต้นคนเริ่มแรกนั่นเองเป็นประธานนั่นเอง ฉะนั้นก่อนทอดและหลังทอดแล้วการทำความเคารพศพทุกครั้งจะต้องยืนคอยจนกว่าพระสงฆ์ขึ้นไปพิจารณาขณะที่พระสงฆ์กำลังพิจารณาอยู่นั้นก็ควรประนมมือขึ้นการทอดไตรจีวรก่อนเผานั้นไม่ควรมีมากเกินไปเพราะจะทำให้แขกที่มาร่วมงานนั้นนั่งคอยนาน อันนี้เคยเห็นเคยเจอว่าโอ้โห บางแห่งนั้นน่ะใช้ ทอดเยอะเกินสมมติว่าผู้ตายอายุ80โอ้ทอดสัก80ไตรเลยเอาคิดดูนะขึ้นไป1ไตรแล้วขึ้นไปทีละไตรอย่างเนี้ยขึ้นไปทีละ1ไตรไปขึ้นไปกว่าพระท่านจะขึ้นไปทอดกว่าพระท่านขึ้นจะพิจารณากว่าจะเดินกลับมาเอาชุดละเอาไว สรุปไวๆเลยนะชุดละ3นาที10ชุดมันก็30นาที20ชุดก็1ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง10ชุด30นาที20ชุด1ชั่วโมง40ชุดเนี่ย2ชั่วโมง งั้น80ชุดอ่ะก็คิดดูอ่ะก็เป็น4ชั่วโมงทอดผ้าบังสุกุลกันอย่างเดียวไม่ทันได้เผาได้4ชั่วโมงโอ้พิธีมันยืดเยื้อเกินไปแขกเรือก็โอ้ย นานเกินแล้วนะแทนที่จะปลื้มแทนที่จะมีอารมณ์ในการ อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายก็ต้องมานั่งหงุดหงิดกัน ดังนั้น ท่านบอกเอาไว้ว่าอย่างนี้ ท่านบอกว่าควรใช้ประมาณ3ไตรพอกำลังพอดี3ไตรกำลังพอดี ก็คือแขกผู้มีเกียรติรองลงมาแล้วก็ขึ้นไปทีละ3แต่บางแห่งบอกอุ้ยไม่ได้หรอกแขกเรามีเยอะเราอยากจะให้ทอดกันเยอะๆ จะให้ขึ้นทอดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่า ให้ใช้วิธีการ ขึ้น ทอดรวมเลยสมมติเราจะนิมนต์พระขึ้นไป